10 อันดับตัวละครที่ถึกที่สุดในเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ในการจัดอันดับนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเจ้าของช่องนะคะ และในคลิปนี้ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่านี่เป็นการจัดอันดับตัวละครที่ถึก ไม่ใช่ตัวละครที่ต่อยเก่งแต่อย่างใดนะคะ และพวกเราจะไม่รวมหัวหน้าแก๊งทั้งหลาย เช่น อิซานะ เซนจู เซาหรือว่าไมกี้ เพราะคนเหล่านี้เก่งมากจริงๆค่ะ เลยไม่ขอนับรวมทั้ง 4 คนนี้นะคะ มาจัดอันดับกันดีกว่าค่ะว่า เอ๊ะ ใครน่าจะเป็นคนที่ถึกที่สุด เอาละค่ะ คิดว่าคลิปนี้ทำมาเพื่อให้ขำๆนะคะ และก่อนที่พวกเราจะไปรับชมคลิป พวกเรามาดู fan art สวยๆ จากน้องๆที่วาดส่งมากันดีกว่าค่ะ รูปแรกนะคะ เป็นรูปจากน้องโดมค่ะ รูปต่อมานะคะ เป็นรูปจากน้องกำไลค่ะ และรูปสุดท้ายนะคะ เป็นรูปจากน้องบูเบลค่ะ fan art ที่ส่งมาเนี่ยนะคะ สวยทุกรูปเลยค่ะ ขอบคุณน้องๆที่ส่งกันเข้ามานะคะ พี่ชอบทุกรูปเลยค่ะ งั้นพวกเราไปรับชมกันเลยค่ะ กับ 10 อันดับตัวละครที่ถึกที่สุดในเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ อันดับที่ 10 บาจิ เคสึเกะ เขาคือหัวหน้าหน่วยที่ 1 ของแก๊งโตเกียวมันจิไค และก็ยังเป็นเพื่อนในวัยเด็กของไมกี้คุงอีกนะคะ บาจิคนนี้เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้ว เช่น การทำทุกอย่างเพื่อโตมัน เป็นสิ่งที่เขายึดมั่นมากที่สุดเลยค่ะ และเหตุผลที่ได้อันดับ 10 นี้ก็เป็นเพราะว่าการที่บาจิสามารถต่อสู้กับจำนวนคนที่มากถึง 50 คนได้ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ สู้ชนะคน 50 คนที่เป็นคนที่มีฝีมือดี ภายในระยะเวลาเพียงแค่แป๊บเดียว ทั้งๆที่ตนเองบาดเจ็บ โดนแทงปานตายซะขนาดนั้น เพราะเหตุผลนี่แหละค่ะ ก็ต้องยอมใจเขาเลย เอาไปเลยค่ะกับอันดับที่ 10 อันดับที่ 9 ฮักไคชิบะ วัยรุ่นคนนี้นะคะ คือรองหัวหน้าหน่วยที่ 2 ของแก๊งโตมันค่ะ เป็นลูกน้องของมิเซียคุงนะคะ ถึงจะบอกว่าเป็นลูกน้องก็ตาม แต่2คนนี้นะคะ รักกันอย่างกับพี่น้องเลยล่ะค่ะ สาเหตุที่ชิบะฮักไคได้ติดอันดับนี้นะคะ ก็มาจากเหตุการณ์ที่สู้คู่กับแองกี้นั่นแหละค่ะ โดนหักแขนหักขา ไหนจะโดนกระบองตีหัวอีก ทีแรกนะคะ นึกว่าจะตายไปแล้ว แต่ก็ยังรอดมาได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เลยรับไปเลยกับอันดับที่ 9 อันดับที่ 8 ยาสึฮิโร่ มูโตะ หรือที่เรียกกันว่ามูโจ มูโจนะคะ เป็นชายรูปร่างใหญ่ที่มีผมอยู่ที่หัวเพียงน้อยนิด ชายคนนี้นะคะ คือหัวหน้าหน่วยที่ 5 ของแก๊งโตมันค่ะ ส่วนมากนะคะ คนจะเรียกเขาในนามว่ามูโจ สาเหตุที่ให้อันดับที่ 8 นะคะ ก็เป็นเพราะว่าส่วนตัวอวยล้วนๆเลยค่ะ แต่ที่อวยนี้ก็มีเหตุผลนะคะ เพราะว่าการที่เขาแพ้ให้กับแองกี้กับคาคุโจ การโดนอัดครั้งนั้น โดยที่ไม่มีระยะเวลาพักฟื้นเลย แต่ก็ยังสามารถลุกขึ้นมาต่อได้ แบบนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่าถึกอึดทน น็อกเพียงแค่แป๊บเดียวก็สามารถลุกขึ้นมาได้แล้ว แต่ก็ต้องขอยอมรับนะคะว่าเขาแพ้ เอาไปเลยค่ะกับอันดับที่ 8 อันดับที่ 7 อินุอิ เซชู เขาคนนี้นะคะ เคยเป็นที่รู้จักของหัวหน้าแก๊งแบ็กดากอนรุ่นที่ 1 นั่นก็คือชินอิจิโร่นั่นเองค่ะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ ก็กลายมาเป็นลูกน้องของพระเอกไปซะแล้ว เขาคิดแค่ว่าอยากจะสร้างแก๊งแบ็กดากอนขึ้นมาใหม่ เพราะอยากจะทำเหมือนไอดอลของเขานั่นก็คือชินอิจิโร่นั่นเองค่ะ และเหตุผลที่เลือกมานะคะก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าสงสารมากๆเลยแพ้ไทจูบ้างและไหนจะล่าสุดที่โดนสามเทพอัดแถมยังโดนโมโจสอบสวนแบบจัดหนักเลยค่ะนั่นก็เป็นเพราะว่าอินุอิดันไปเป็นลูกน้องของพระเอกนี่แหละค่ะราศีจับเลยนะคะเนี่ยโดนยำเละเลยที่ให้อันดับนี้ก็เป็นเพราะว่าสงสารส่วนหนึ่งเลยนะคะโดนอัดขนาดนี้ถึกจริงๆค่ะเอาไปเลยกับอันดับที่7อันดับที่6มิเซียทาคาชิหัวหน้าหน่วยที่2ของแก๊งโตมันเป็นผู้ที่มีความสุขุมคอยห้ามเตือนเหล่าคนในแก๊งเมื่อออกนอกลู่นอกทางแต่ก็พร้อมที่จะสู้อยู่เสมอเพื่อปกป้องคนที่เขารักทากะจังคงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะเลยนะคะเพราะว่าคงรู้จักกันดีแน่นอนกับทากะจังและที่เขาได้อันดับนี้นะคะก็เป็นเพราะว่าการต่อสู้กับไทจูนั่นแหละค่ะซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นเขาก็โดนอัดไม่ใช่น้อยเลยนะคะไหนจะโดนลอบทำร้ายอีกอึดมากๆเลยค่ะและก็อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะเป็นตอนที่เขาสู้กับโมจิและโดนลอบทำร้ายนะคะแต่ก็ยังสามารถรอดมาได้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ต้องการที่จะถึงกับฆ่าค่ะแต่แค่จะตัดกำลังเฉยๆถึงจะพูดแบบนี้นะคะแต่อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเขาถึกอึดทนนี่แหละค่ะตามคอนเซปต์ของพวกเราเลยนะคะก็เอากันไปเลยค่ะกับอันดับที่6คุณทากะจังอันดับที่5ชิบะไทจูหนุ่มร่างใหญ่นิสัยโหดร้ายและก็ยังเป็นหัวหน้าแก๊งแบล็กดราก้อนรุ่นที่10อีกไทจูนี่นะคะถือว่าเป็นตัวละครที่อึดมากอีกคนนึงเลยล่ะค่ะเพราะว่าในศึกที่เขาได้ต่อสู้กับมิเซียคุงการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดมากเขาคนเดียวรับมือทั้งมิเซียกับฮักไคแล้วก็พระเอกของเราอีกเราคงนับรวมพระเอกไปได้ด้วยแล้วเนาะเพราะว่าทาเคมิจิต่อยโดนไปตั้ง1หมัดเนี่ยไทจูนะคะโดนลุมแต่ก็ยังชิวๆอยู่เลยค่ะต้องวงเล็บเลยนะคะว่าสู้ทั้งๆที่ตนเองโดนแทงจนบาดเจ็บร้ายไม่เบาเลยนะคะเนี่ยไทจูเอาไปเลยค่ะกับอันดับที่5อันดับที่4คาวาตะโซยะหรือแองกี้นั่นเองค่ะแค่ได้ยินชื่อนะคะพี่เชื่อเลยล่ะค่ะว่าหลายๆคนก็ต้องรู้จักกันดีอยู่แล้วแน่นอนนั่นก็เป็นเพราะว่าแองกี้นั้นโด่งดังมากๆเลยค่ะขอเกริ่นแนะนำตัวละครนิดนึงนะคะแองกี้นะคะเป็นน้องชายฝาแฝดของคาวาตะนาโฮยะและเขาก็ยังเป็นถึงรองหัวหน้าหน่วยที่4ของแก๊งโตมันที่มีพี่ชายตัวเองเป็นหัวหน้าหน่วยด้วยนะคะเหตุผลที่แองกี้ได้อันดับนี้ไปนะคะก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าการที่เขาโดนหักแขนกับหักขาแต่ก็ยังสามารถลุกขึ้นสู้ต่อได้และสามารถชนะได้ด้วยค่ะถึงจะแพ้ในตอนท้ายที่สุดเพราะว่าดันโดน GM แก้บั๊กไปซะก่อนแต่แค่นี้ก็บ่งบอกแล้วนะคะว่าเขาอึดขนาดไหนกันเพราะเหตุผลนี้เลยค่ะก็เลยเอากันไปเลยกับอันดับที่4อันดับที่3ริวงูจิเคนหรือดาเคนเขาเป็นรองหัวหน้าหน่วยของแก๊งโตมันแถมยังเป็นคนที่น่านับถือและยังเป็นคนที่มีฝีมือดีมากๆอีกคนนึงเลยล่ะค่ะดาเคนนะคะถือว่าเป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดาคนหนึ่งเลยเพราะว่าเขาเคยชนะสมาชิกฝีมือดีของแก๊งแบ็กดากอนทั้ง100คนโดยที่มีแค่เขาเพียงคนเดียวเท่านั้น นั่นก็เท่ากับว่าเขาคนเดียวสามารถชนะคนทั้ง100คนได้เลยค่ะ ฟังแค่นี้ก็อึ้งเลยสิคะ ถึกมากๆเลยค่ะ แตกต่างจากบาจินิดนึงนะคะ ตรงที่ว่าบาจิใช้อาวุธด้วยนิดหน่อยทำให้ง่ายต่อการโจมตี แต่ดาเคนเนี่ยนะคะ ใช้แต่กำปั้นของตัวเองซัดทุกๆคนจนหมอบไปเลยค่ะ ถือว่าอึดใช่เล่นเลยนะคะเนี่ย ก็เอากันไปเลยค่ะ กับอันดับที่3 ดาเคนคุง อันดับที่2 จิฟุยุ มัตสึโนะ เริ่มต้นมาด้วยตัวละครนี้นะคะ โหดเท่ใช้ได้เลยค่ะ จิฟุยุเคยคุมเด็กทั้งม.ต้น แต่แล้วโชคชะตาก็ได้ถือกำเนิดกระสอบทรายโน2ของเรื่อง หลังจากที่โผล่มาได้นิดหน่อย ก็ดันโดนนักเลงลุมก่อนเลย โชคดีนะคะที่มีคุณบาจิมาช่วยไว้ แล้วต่อมานะคะ ก็โดนบาจิต่อยซะหมดสภาพเลยค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในอนิเมะกันเลยนะคะ แล้วตั้งแต่ที่จิฟุยุเข้ามาหน่วยที่1ที่มีพระเอกของเราเป็นหัวหน้าหน่วย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ จิฟุยุก็ได้รับคำสาปกระสอบทรายไปเลยค่ะ จนขนาดที่ว่าพระเอกโดนอะไร จิฟุยุก็โดนอย่างนั้นไปด้วย พวกเราเริ่มเห็นเขาในตอนแรกนะคะ ก็ตอนที่โดนคุณบาจิซ้อมจนปานตาย และครั้งที่ศึกกับแก๊งเทนจิกุ เขาก็ได้รับเท้าแทนเพื่อนๆของทาเคมิจิ จนพลาดท่าโดนโมจิต่อยซะจนแพ้ไปในครั้งนั้น สภาพหน้าตาของจิฟุยุเราตั้งแต่ที่มาเป็นคู่หูของพระเอก ก็มีแต่รอยแผลเป็นตลอดเลยค่ะ ขอสภาพดีๆหล่อๆบ้างไม่ได้เหรอคะอาจารย์ นี่สินะ คู่หูของพระเอก ใครที่เป็นเพื่อนกับพระเอกจะต้องเป็นกระสอบทรายไปด้วยสินะ พอเหตุผลนี้นะคะ ก็เลยเอากันไปเลยค่ะ กับอันดับที่2 อันดับที่1 ฮานางากิ ทาเคมิจิ อันดับที่1เนี่ยนะคะ ก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากพระเอกของเรานั่นแหละค่ะ โดนต่อยเยอะมากๆเลย จนพักหลังๆ ถ้าสู้กันแบบจริงๆจังๆ เขาจะโดนน็อกยากมาก อึดสุดๆเลยค่ะ นั่นก็ตรงกับคอนเซปต์ของเราเลยค่ะ ตัวละครที่ถึกที่สุด เพราะเหตุผลนี้นะคะ เราเลยคิดว่าเขาสมควรที่จะถูกจัดอันดับที่1อย่างแน่นอน แต่เชื่อเลยนะคะว่าเพื่อนๆคงจะรู้กันอยู่แล้วล่ะค่ะ ว่าที่ผ่านมาทาเคมิจิของเรานั้นโดนอะไรมาบ้าง และเขาก็สมควรได้รับอันดับที่1อยู่แล้วอย่างแน่นอน ถ้าอย่างนั้นนะคะ พวกเราขอยกตัวอย่างวีรกรรมที่พระเอกของเราโดนตืบกันมานะคะ เริ่มกันมาในตอนแรกเลยค่ะ ก็โดนคิโยมาสะ ปาจิน ไทจู มุโจ คาคุโจ โดนอัดแบบไม่พักเลยค่ะ บุคคลที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ คือบุคคลที่ต่อยพระเอกจนสภาพสะบักสะบอมดูไม่ได้เลยค่ะ และยังโดนพวกของแก๊งเทนจิกุลุมยำอีก น่าสงสารเขานะคะ แต่ก็ต้องขอบอกกันเลยนะคะว่าเหตุการณ์ที่น่าจดจำมากที่สุด คงเป็นเหตุการณ์ที่โดนคาคุโจอัดจนทำให้หน้าของทาเคมิจิแทบดูไม่ได้เลยค่ะ และหลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะ เขาก็ยังโดนหนังสติ๊กเป่าเข้าไปที่เท้าอีก ถ้าไม่ติดที่ว่าเป็นพระเอกเนี่ยนะคะ คิดว่าน่าจะไม่รอดแล้วล่ะค่ะ แต่ด้วยจิตใจที่ไม่เคยคิดจะยอมแพ้ เขาจะลุกสู้จนตัวตาย เพราะความคิดนี้พระเอกของเราก็เลยเป็นบุคคลที่อึดถึกทน และเขาก็ยังเป็นตัวละครที่ถึกมากๆที่สุดในเรื่องเลยล่ะค่ะ เพราะแบบนี้ล่ะค่ะ ทาเคมิจิคุงก็เลยรับกันไปเลย กับอันดับที่1 สุดยอดฉายากระสอบทรายโน1 ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการจัดอันดับตัวละครของเราเป็นยังไงบ้างคะหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันนะคะเท่าที่พี่ดูเนี่ยตัวละครที่พี่จัดอันดับไว้แต่ละตัวก็มีตัวละครที่พี่ชอบทั้งนั้นเลยพี่ก็ขออวยหน่อยละกันเนาะคลิปนี้นะคะมีตัวละครที่เพื่อนๆคิดไว้โผล่มาติดอันดับกันบ้างหรือเปล่าคะหรือคิดว่าใครควรจัดอันดับได้ที่เท่าไหร่คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะนี่เป็นการจัดอันดับตัวละครโดยใช้ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะคะทำมาเพื่อความสนุกเฉยๆค่ะหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะเอาละค่ะ10 อันดับตัวละครที่ถึกที่สุดในโตเกียวรีเวนเจอร์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะพี่ขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย